ครับสวัสดีครับวันนี้พบกันเช่นเคยนะครับวันนี้จะพาทุกท่านมาดูเส้นที่เกี่ยวกับ ใครมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะครับ ลักษณะเส้นจะเป็นยังไงนะครับมาดูกันนะครับ เส้นที่เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะครับก็จะเป็นลักษณะของเส้นนะครับ ที่อยู่ข้างๆเส้นชีวิตนะครับลักษณะนี้ บางคนคนก็มีสั้นบ้างยาวบ้างนะครับ ที่ขนาดเส้น ชีวิตนี่แหละนะครับลักษณะนี้ อยู่ข้างๆกับเส้นชีวิตนะครับ ซึ่งลักษณะเส้นนี้บ่งบอกถึงการ คุ้มครองคุ้มภัย ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเดี๋ยวจะทำเครื่องหมายให้ดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็น หัวลูกศรเข้ามานะครับเป็นลักษณะของเส้น เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะครับ เดี๋ยวจะติดโพสต์อิทนะครับ ติดโพสต์อิทให้เห็นชัดๆนะครับ นี่นะครับเส้นแรกก็คือเส้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะครับคุ้มภัย ส่วนเส้นที่สองนะครับเส้นนี้ก็มาจากในส่วนของเส้นชีวิตละ เส้นชีวิตจุดกำเนิดอยู่ระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้นะครับลากผ่านมา เส้นชีวิตนะครับตามตำราโหราศาสตร์โบราณเขาบอกว่าใครมีเส้นชีวิตยาวมาจนถึงข้อมือลักษณะนี้ บ่งบอกถึงนะครับ อายุยืนยาวนะครับอายุมากกว่าเจ็ดสิบปีขึ้นไป ถ้าเส้นชีวิตยาวมาถึงข้อมือลักษณะนี้นะครับ เส้นชีวิตยังบ่งบอกถึงลักษณะ ของเจ้าของลายมือนะครับ ถ้าไม่ขาดไม่เป็นเกาะถือว่าชีวิตในราบรื่น ไม่มีอุปสรรคนะครับแต่ถ้า เส้นมีเกาะ มีโซ่ต่างๆก็จะถือว่า ชีวิตก็จะมีอุปสรรค นะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของเส้นที่เราจะมาพยากรณ์ก็คือ ที่เขาเรียกว่าเส้นหลักทรัพย์หลักฐานนะครับเส้นก็จะแยกออกจากในส่วนของเส้นชีวิตลักษณะนี้ นะครับล้อมรอบในส่วนของ เนินสุขนะครับเนินครอบครัวนี่แหละนะครับลักษณะนี้ อันนี้เขาเรียกว่าเส้น หลักทรัพย์หรือหลักฐานหลักทรัพย์หรือหลักฐานหมายถึงอะไร นะครับหลักทรัพย์ก็หมายถึงเรื่องของทรัพย์สินเงินทองเนี่ยหลักฐานนะครับก็จะเป็นเรื่องของ ที่ดินนะครับที่บ้านต่างๆนี่แหละที่เรามีนะครับ ที่เส้นที่แยกออกนะครับอันนี้ก็จะเป็น ลูกศรชี้นะครับ เส้นหลักทรัพย์นะครับหรือหลักฐาน นั่นนะครับ ก็จะเอาโพสต์อิทติดนะครับเหมือนกันนี่แหละให้เห็นชัดเจนนะครับ ลักษณะของใครที่มีถือว่าดีนะครับ เนี่ยนะครับเส้นนี้ติดจะได้เห็น อ่ะนะครับจะได้ชัดๆนิดนึงนะครับ นะครับ เนี่ยนะก็จะได้เห็นแล้วนะครับว่าเส้นหลักทรัพย์หลักฐานเป็นยังไง นะครับ ทีนี้ในส่วนของลักษณะ การพยากรณ์ผมก็จะทำให้เห็นว่าเส้นหลักมีกี่เส้นนะครับ อันนี้ก็คือเส้นชีวิตนะครับเส้นชีวิต เส้นที่สองก็จะเป็นเส้นสมองนะครับเส้นสมองจุดกำเนิดอยู่ระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้เหมือนกันนะครับก็จะลากผ่านออกมา บางคนถ้าเส้นสมองสั้น แสดงว่าปฏิภาณไหวพริบความเฉลียวฉลาดเนี่ยน้อยนะครับแต่ถ้าใครมีเส้น สมองที่ยาวนะครับก็จะเกี่ยวกับเรื่องของปฏิภาณไหวพริบ ความเฉลียวฉลาดดีนะครับอันนี้ก็จะเป็นเส้นสมอง ดูง่ายๆนะครับถ้าเส้นของท่านไม่ขาดไม่เป็นเกาะ ก็จะถือว่าชีวิตนี่ราบรื่นนะครับ ส่วนเส้นที่สามนะครับเส้นหลักนะครับก็จะเป็นเส้นใจอยู่ใต้นิ้วก้อยนะครับลักษณะเส้นก็จะเป็นเส้น ใจหรือเส้นจิตใจเนี่ย ก็จะวิ่งไปเรื่อยๆนะครับบางคนก็จะสั้นเส้นใจสั้น ก็หมายถึงคนที่ใจน้อยน้อยใจขี้น้อยใจเก่งนะครับ เอาแต่ใจตัวเองนะครับ ถ้าเส้นใจสั้น พยากรณ์แบบตรงๆไปเลยนะครับ ถ้าใครมีเส้นใจที่ยาวนะครับหรือวิ่งเข้าเนินพฤหัส อันนี้มีโอกาสที่จะได้เป็นเจ้าคน นายคนในภายภาคหน้านะครับอันนี้เพราะว่าเป็นเส้นใจ นี่นะครับเส้นใจ โอเคนะครับทีนี้ ในส่วนของลักษณะ ลายมือลายเส้นที่เราจะมาพยากรณ์วันนี้นะครับก็จะแบ่งออกเป็นสองจุด เส้นนี้นะครับที่มีเส้นขนาบข้างนะครับ เส้นชีวิตนะครับ หรือบางคนก็เรียกว่าเส้นค้ำหรืออะไรเนี่ยนะครับลักษณะเส้นนี้ ตามตำราเขาบอกว่า เป็นเส้นแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะครับคุ้มภัยเนี่ยแหละนะครับ เขาบอกว่าเส้นนี้นะครับข้อที่หนึ่งนะครับคน จะมีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชูดีนะครับ สองนะครับก็จะเกี่ยวกับเรื่องคนเนี่ยนะครับเกี่ยวกับคนช่วยสนับสนุนส่งเสริมนะครับ สามนะครับก็เรียกว่า ก็จะมีเรื่องของ เทพรักษาเทวดาคุ้มครองนะครับลักษณะเส้นนี้นะครับแคล้วคลาดปลอดภัยอยู่ตลอดเวลา ส่วนเส้นที่สองนะครับเส้นที่แยกออกจากเส้นชีวิตนะครับ มาทางเนินสุขนะครับแยกออกลักษณะนี้ นะครับที่เราเห็นนะครับ เส้นนี้ก็จะเป็นลักษณะของเส้นที่เกี่ยวกับเรื่องของ หลักทรัพย์หรือหลักฐานเนี่ยแหละนะครับถ้าพยากรณ์ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของ จะมีความมั่งคั่ง ความมั่นคงในชีวิตนะครับสองก็คือเป็นหลัก หลักทรัพย์ หลักทรัพย์ก็คือจะเป็นบุคคลที่มีเงินมีทอง ทรัพย์สินนะครับที่บริบูรณ์นะครับสาม เป็นเกี่ยวกับเรื่องของหลักฐาน หลักฐานก็คือ ที่บ้านนะครับ ที่ดินที่นาที่ไร่เนี่ยก็เรียกว่าหลักฐานนะครับ ก็จะเป็นทำให้เจ้าของลายมือเนี่ยมีความสุขสมบูรณ์เพียบพร้อมนะครับ ด้วยทรัพย์สินที่บริบูรณ์ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของเส้นนะครับ ที่มาพยากรณ์วันนี้ก็คือเกี่ยวกับ เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะครับ คือเส้นไหนนะครับ ก็คือเส้นนี้ สองก็คือเกี่ยวกับเรื่องของหลักทรัพย์หลักฐานนะครับ มีความมั่นคงในชีวิตนะครับ ทรัพย์สินที่บริบูรณ์นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ลองเช็ค นะครับลายมือท่านดูนะครับ ว่ามีลักษณะนี้หรือเปล่า เพราะว่า ลักษณะเส้นทั้งสองจุดนะครับ ถือว่าเป็นลายมือที่ เจ้าของลายมือนะครับ เป็นสิ่งที่เป็นมงคลยิ่งนักนะครับ ทำให้เกิดความสุขความเจริญและความสำเร็จในชีวิต นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบ การนำเสนอนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ